ตอนนี้นะคะเราก็อยู่รออยู่ตรงเป็น parent เอ่อ switch นะคะ เนื่องจากตรงเนี้ยมันไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรอะที่ให้เรานั่งรอเนอะเราก็เลยต้องมารอตรงนี้เดี๋ยวพอแม่เราออกมาแล้วเราก็จะ switch กันแล้วเราจะเอา pass ที่เขาให้อ่ะเดินเข้าไปข้างหน้าอีกรอบนึง อันนี้คือที่ที่เราจะอยู่เราก็จะแบบเต้นกับมินเนี่ยนได้ ตอนนี้นะคะอยู่ใน Despicable Ride ค่ะ โอเค
Master Villain, scourge of humanity. Ah, you want to be me? Your training will begin soon, but be warned, danger lurks at every turn. Please, please.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในอ่า Despicable Me Land หรือว่า Very Silly อะไรนะ Silly Fun Land นะคะ ก็จะมีแบบ ride สำหรับเด็กๆ แล้วก็มีสวนน้ำอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดใครพามาพาลูกมานะ อาจจะเอาชุดว่ายน้ำมาเผื่อเปียกด้วยก็ดีนะ เราไม่ได้เราไม่ได้เอามาเพราะสวนน้ำน่ารักมาก สวนน้ำน่ารักมากเลย แต่เราไม่ได้เอาชุดว่ายน้ำมา baby อดเล่นเลย Are you ready, baby? Ready? Ready or not? Are you ready to fly above? Are you ready? Say yes. อันนี้ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้คืออะไร ว้าว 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 Baby, fly, fly. น้องรันสนุกไหม
หลังจากเล่น ride เสร็จนะคะ เราก็พาน้องรันมาเล่นที่สนามเด็กเล่นค่ะ ซึ่งเป็นสนามเด็กเล่นที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ของเล่นเนี่ยเหมือนหลุดออกมาจากการ์ตูนเลยล่ะค่ะ น้องรันอ่ะชอบสุดๆเลยค่ะ
น้องรันแล้วสไลด์ Are you going? น้องรันชอบปีกับโลก Mommy come here too small.
Mommy cannot come in, it's too small. Where's the baby? Where's the baby? Come on, come out. Yay! Minion! Despicable Me! ค่าเสียหายมื้อนี้คือ สามสิบเอ็ด เหรียญค่ะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า ขอชิมอันนี้อย่างแรกเลยอยากมากเอ Freeze Ray โอ้อากาศร้อนอย่างนี้มันดีมาก ๆ เลยอะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันแน่ แล้วเดี๋ยวต่อไปคิดว่าจะไปตรงโซนที่มันเป็น Jurassic Park มี Jurassic Park มี Mummy Ride แล้วก็มี Transformer ทรี ดี เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมันมี Single Ride เดี๋ยวเราจะไปเจอพี่เอที่นู่น ตอนนี้นะคะเราก็ถึง Harry Potter แล้ว มีหิมะนะ แต่แบบร้อนเชียข้างหลังเราตอนนี้คือฮอกวอตส์ค่ะ Ride อันนี้รอ เก้าสิบ นาทีคงยังไม่ได้มาตอนนี้ แล้วก็แบบดูเหมือนจะน่ากลัว แล้วก็จะมี ride อันนี้ ซึ่งคิดว่าไม่น่ากลัวมาก น่าจะพอมีปัญญาขึ้นได้เหมือนกันนะอันเนี้ย เดี๋ยวว่ามาขึ้นอันนี้กัน แต่ว่าตอนนี้จะไป Oliver One อ่า Wand Shop ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาหา ride กันค่ะปะตอนนี้นะคะเราอยู่ใน
Hello, witches, wizards, and muggles.
Oliver
Welcome to Ollivanders. Your wand fitting experience is about to begin. Please silence your muggle devices and remember there is no flash, photography, or Lumos charms while in the wand shop. It is distracting to the wand keeper.
Choose your wand. Ollivanders. The wand choose the owner. Is that your wand?
Wand นี่คือไอ้
ไม้เอเขาเรียกไม้กระทา
ไม้
Is it? ตอนนี้นะคะ ฟินนี่กำลังเลือก เอ่อ ไม้กายสิทธิ์ของตัวเองอยู่
ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้แฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ จะต้องชอบโซนนี้มาก ๆ เลยค่ะ Ollivander Shop นะคะ เพราะว่ามีไม้คทาของทุก character กันเลยทีเดียว แต่ว่าไม้คทานี่นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สอง แบบค่ะ แบบแรกนะคะก็จะเป็นแบบธรรมดาที่ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไร แบบที่สองเนี่ยสามารถที่จะมีเอฟเฟกต์ได้ และสามารถออกไปเล่นข้างนอกในโซนนี้ได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะก็จะมีของต่างๆ นานาของจากบ้านทั้งสี่ค่ะ ซึ่งรู้สึกเหมือนเราจะเป็นนักเรียนฮอกวอตส์กันเลยทีเดียว
What did you get?
I got Harry Potter's wand, the most powerful kind that there is.
Stop.
Pretty crazy.
Guardian Leviosa.
<laughs>
Wingardium Leviosa.
Are you happy?
I'm happy.
Okay. <laughs>
Hi, one frozen beer.
ว้าว
อ่ะ ชิม butterbeer ชิม
ไหนฟินชิมให้ดูซิอร่อยไหมชิมฟินชิมซิ How is it?
I okay
How is it?
okay <laughs> Another sip.
How is it?
I love it.
I love it.
I love it. ไหนทำหน้า I love it แบบ
uh, I love it. uh, love it.
I love
<laughs>
คือเราก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะว่า หลับไปแล้วเราต้องแบกกันไปแบกกันมาเลยทำได้แค่นี้นะคะ ยังเล่นอะไรมากไม่ได้ แล้วก็ตอนนี้พี่เอก็ไปซื้อ Express เออลองไปดูว่ามันราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะเผื่อว่าถ้าเกิดมันเล่นได้เราก็จะได้แบบว่า รีบๆไปเล่นกันระหว่างที่น้องรันยังหลับอยู่ แต่อันนี้เราลงมาแล้วนะคะ เป็น roller coaster อันแรกของเรากับแม่ตลอดชีวิตที่เกิดมา เป็นยังไงบ้างคะ
เวียนหัวค่ะ
เอออันนี้มันจะเป็นแบบว่าเหมือน ex เหมือนประสบการณ์ที่แบบว่าเราแบบเหมือนเป็นสัตว์แล้วก็บินบนแบบแฮกริดไอ้บ้านของแฮกริดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวียนหัวค่ะ
ก็แบบโอเค ไม่น่ากลัวมาก แต่ว่าแบบเวียนหัวเวียนหัวแบบเพราะมันเหวี่ยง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 
มันเหวี่ยง
ride ต่อมาของเรานะคะ คือกังฟูแพนด้าค่ะ เป็น animated คล้ายๆ น่าจะคล้ายๆ เหมือนเชรคที่สิงคโปร์เหมือนกันนะ แต่ก็จะเป็นประมาณนี้ ต่อ ห้าสิบ นาทีค่ะ แต่ว่าตอนนี้พี่เอกับน้องฟินไปต่อตัวฮอกวอตส์เอาจริงๆนะแอบกลัวแต่ก็เหมือนมาแล้วก็อาจจะต้องไป เพราะว่ามันดูน่าจะไปใช่ไหมรอไปค่ะ ห้าสิบ นาทีเดี๋ยวเจอกัน
But I'm the cutest.
I hate to break it to you, but we're doing a Kung Fu Panda show.
แพนด้า
Says everybody here, right? Especially these guys in front and maybe that family over there. <laughs> They're obviously Kung Fu fans. Look! The helmet of Master Thundering Rhino.
Oh, I see your thundering rhino and raise you one talking donkey.
Wait, look at this. The Sword of Heroes.
Oh, aren't we hoity-toity
เมื่อกี้ลืมกล่าวถึงกังฟูแพนด้าไปเลยนะคะ ก็เป็น ride ที่น่ารักเนอะเด็กๆก็นั่งได้ แต่ว่าเมื่อกี้น้องรันน่ะ ไม่ยอมนั่งเก้าอี้ตัวเอง แล้วพอมานั่งด้วยกันก็คือเก้าอี้อ่ะมันจะสั่นๆใช่ปะแล้วพอน้องน้องรันมานั่งก็เลยแบบไม่สั่นไปเลยอ่ะแล้วหันไปมองมะหมี่นั่งข้างๆมะหมี่ก็ดู enjoy มากโดยที่เก้าอี้เรานั่งอยู่เฉยๆอ่ะอดนะคะ ก็จริงๆรอให้น้องโตสักหน่อย สามารถนั่งเองได้คนเดียวก็สนุกมากเลยค่ะ ก็ยังไงก็ลองมาดูค่ะ ตอนนี้นะคะข้างหลังเราเห็นหรือเปล่าเอ่ยว่าก็คือ Transformer ทรี ดี ค่ะ แต่เนื่องจากว่าเรามีbaby อยู่ตรงนี้ เราก็เลยส่งอาม่าไป Single Rider Line ค่ะ ก็รออาม่าออกมาอยู่นะ อยากรู้เหมือนกันว่าอาม่าจะโอเคไหม แต่ว่าอันเนี้ยเราเหมือนเราเคยเล่นที่สิงคโปร์ไปละ แต่ว่าเดี๋ยวรออาม่าออกมาเราก็จะไป Single Ride เอ่อ Single Rider Ride เหมือนกัน แล้วก็เดี๋ยวจะได้ลองเล่น แล้วก็ตรงนี้นะคะมันก็จะเป็น lower line เมื่อกี้เราก็เดินลงมาจากข้างบนเนี่ย ตรงนี้เป็น lower เป็น lower area มันก็จะมี ride ทั้งหมด สาม อัน ก็คือจะมีตัว Transformer แล้วก็จะมีตัว Jurassic Park แล้วก็จะมี Mummy ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครเคยไปสิงคโปร์มันจะมีตัว Transformer แล้วก็มี Mummy เนอะจะไม่ได้มี Jurassic Park Jurassic Park ของที่สิงคโปร์มันจะเป็นมันจะเป็นเหมือน canopy แบบ ride อะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่ใช่เป็นแบบอันเนี้ยคล้ายๆล่องแก่งแบบ เดี๋ยวเราจะลองไปเล่นแล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกว่าเป็นยังไงนะคะ
น่าไป โอเค
ไม่น่ากลัวใช่ไหม
ไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวโอเคเลย
โอเค โอเค วู้ฮู้ออกมาแล้วนะคะ Transformer ทรี ดี ทำไมรู้สึกว่าตอนที่อยู่แบบ เคยตอนที่เล่นที่สิงคโปร์มันน่ากลัวมาก แต่ครั้งนี้ก็แบบเฉยๆ หรือเพราะว่าครั้งเนี้ยได้ลองเล่นไปหลายอันละ ครั้งที่แล้วนี่อาจจะเล่นเป็นอันแรก ๆ เลยตกใจมากเป็นพิเศษ แต่ก็แบบสนุกดีค่ะ ถ้าเกิดว่าง แล้วก็มันก็มี try switch นะคะ ก็สามารถที่จะสลับกันพ่อแม่ได้ต่อแถว แล้วก็สลับกันได้นะคะ ก็มาเล่นสนุกสนุกสนุกค่ะ
Let's go! Stand right there. Well, one of you can stand on the other footprints over here. There you go. All right, now raise your fist over your head. Where are you going? Your eyes on the
หวังว่าตัว Single Rider ไอของ Jurassic Park จะเร็วเหมือนกันนะคะ แล้วก็หวังว่าอี Jurassic Park จะไม่น่ากลัวมาก นะ หวังว่าเราจะโอเคไปอดเลยเพราะว่า Single Rider ตอนนี้ก็คือเขาปิดอยู่คิดว่าเพราะว่าตอนนี้เวลารอมันก็ร้อยยี่สิบนาทีแบบสองชั่วโมงก็คงไม่สามารถ fill in ตัว Single Rider ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถามเขาเหมือนกันว่ามันจะเปิดอีกเมื่อไหร่ก็บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าวันนี้อาจจะสงสัยจะไม่ได้เล่น เย้ แล้วเราก็นั่งมัมมี่คนเดียวค่ะ ไม่น่ากลัวขนาดนั้นรู้สึกว่าแบบ เป็นการ เออเขาเรียกว่าอะไรนะ ต่อสู้กับความกลัวของตัวเองมากๆเลยแบบตอนแบบอยู่ในแถวเนี่ย จะแบบเอ้ยหรือกลับออกมาดีหรือกลับออกมาดีหลายรอบมากแต่ก็แบบเออเออลองดูลองกันแบบถามคนข้างหน้าถามแบบข้างๆ แบบน่ากลัวไหมยูนู่นนี่นะเขาก็บอกว่าไม่น่ากลัวเนอะเราแบบ เออ แต่ว่ามันก็โอเคโอเค สนุกดีค่ะก็
Wait till you get the chance.
What is it?
All right, face the chain.
ตอนนี้นะคะก็เริ่มเย็นแล้วจริงๆจะประมาณ จะทุ่มหนึ่งละอ๋อไอติมไอติม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นจาก lower area ขึ้นไปข้างบนใหม่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไป ไปหาข้าวเย็นทานกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรอแฮร์รี่พอตเตอร์เพราะเขาบอกว่ามันไม่น่ากลัว ถ้ามันไม่น่ากลัวเดี๋ยวเราจะไปลองกันค่ะ โอเค บาย ป่ะอ่ะอ่ะป่ะอ่ะอ่ะป่ะคะอ่ะอ่ะป่ะตรงนี้นะคะก็เป็นจุดชมวิวของเรานะคะ ที่อยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแวะถ่ายรูปกับน้องลาแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนละอ่ะมะมี่ถ่ายให้หน่อย
I remember the day I took the party with the ladies for a spin.
เสร็จแล้วนะคะกับแฮร์รี่พอตเตอร์แบบปวดหัวมากมึนมากจริงๆ แต่ก็เราก็รอดมาได้ไปเราจะไปพาลูกและพาแม่ไปกินข้าวแล้ว เพราะว่าเขาหิวกันมากแล้วค่ะ ไปดีกว่า เอานี้อาจจะก็คงเป็น ride สุดท้ายของที่ Universal Studio แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะวันนี้เราก็จะปิดวันของวันนี้ที่ Harry Potter นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปไหนกันต่อ เราจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า หรือว่าเราจะไปที่ไหนก่อน แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวไปกันนะคะ บ๊ายบาย